สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างหัวเว็บ Google Sites ครับ เริ่มต้นมาเราก็เปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมาครับ แล้วก็เลือกเอกสารเปล่าครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่เส้นตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็กดปุ่ม Delete ในคีย์บอร์ดครับ ข้างล่างนี้ก็เหมือนกันครับ ต่อจากนั้นเราก็ไปเลือกพื้นหลังครับ โดยคลิกที่เมนู Design แล้วก็ไปเลือกพื้นหลังตามความต้องการของเราครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปปรับขนาดสไลด์เราครับ ขนาดความกว้างตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น ห้าสิบสี่ เซนติเมตรครับ ความสูงตรงนี้เราก็ปรับเป็น สามสิบเอ็ด เซนติเมตรครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกปุ่มโอเคครับ แล้วก็คลิกหน้าต่างตรงนี้ครับ ก็จะได้ขนาดหัวของเว็บไซต์นะครับ เราก็ไปกำหนดมุมมองก่อนครับ เพื่อกำหนดเส้นที่เป็นจุดศูนย์กลางตรงนี้ครับ ต่อจากนั้นเราก็ไปตกแต่งหัวเว็บไซต์เราครับ เริ่มต้นมาผมก็จะไปแทรกวงกลมตรงนี้ครับ แล้วก็วงกลมตรงนี้ผมก็จะเอารูปพื้นหลังเป็นรูปผมนะครับ โดยไปที่สีพื้นหลังตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกรูปภาพ เราก็ไปเลือกรูปภาพของเราครับ ในที่นี้ผมก็จะไปเอารูปผมมาเป็นตัวอย่างนะครับ รูปนี้ครับ เราก็ไปปรับขนาดความหนาของเส้นสีของเส้นครับ เสร็จแล้วเราก็มาพิมพ์ข้อความครับ ก็พยายามให้อยู่ตรงกลางนะครับ เราก็ไปที่เมนู Insert แล้วก็เลือกข้อความศิลป์ครับ ก็เลือกรูปแบบตามความต้องการของเรานะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วเราก็พิมพ์ข้อความตามความต้องการครับ ในที่นี้ผมก็จะตั้งชื่อเว็บไซต์ผมเป็นครูอุดมทรัพย์พัฒนาสื่อการศึกษา เราก็ปรับขนาดตัวใหญ่ตัวเล็กตามความต้องการ และพยายามให้สิ่งที่เราปรับแต่งให้อยู่ตรงกลางเมื่อเราตกแต่งตามความต้องการของเราเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูวิธีเซฟครับ เราก็ไปที่เมนูไฟล์ แล้วก็เลือก Save As ต่อจากนั้นก็เลือกคอมพิวเตอร์ แล้วก็เลือกเบราว์เซอร์ครับ เพื่อเลือกที่เก็บ ในที่นี้ผมก็จะเก็บไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ส่วนนามสกุลตรงนี้ครับ เราก็เลือกเป็น พี เอ็น จี หรือ เจ พี จี นะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกเป็น เจ พี จี แล้วตรงนี้เราก็ตั้งชื่อรูปภาพของเราครับ ผมตั้งชื่อเป็น Head เสร็จแล้วก็เซฟ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาว่าจะเซฟเฉพาะสไลด์นี้หรือว่าเซฟทุกสไลด์ครับ เมื่อเซฟเสร็จแล้วเราก็ปิดโปรแกรมไปเลยนะครับต่อจากนั้นเราก็ไปเปิด Google Sites ขึ้นมาครับ แล้วก็เลือกแบบว่างครับ แล้วก็ลบข้อความตรงนี้ไปเลยครับ โดยคลิกที่ตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกที่รูปถังขยะตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาคลิกเปลี่ยนรูปภาพแล้วก็เลือกอัปโหลด เราก็ไปเลือกรูปที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นี้ครับ ระบบก็จะคำนวณ เราก็คลิกที่ปุ่มนี้หนึ่งครั้ง เพื่อให้ภาพเราชัดขึ้นครับ นี่นะครับ เราก็จะได้หัวเว็บไซต์ของเรา ทีนี้หัวเว็บไซต์ของเราก็จะมีหลายรูปแบบครับ เราก็ลองไปเลือกดูนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็นแบนเนอร์ เลือกรูปภาพเสร็จแล้วเราก็มาดูตัวอย่างครับ เว็บไซต์ในปัจจุบันนี้ก็สามารถดูได้หลายอุปกรณ์ ในหน้าต่างนี้ก็จะเป็นการแสดงในเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ ส่วนหน้าต่างนี้ก็จะเป็นการแสดงในแท็บเล็ตครับ ก็จะเห็นหัวเว็บเกือบจะเต็ม ส่วนหน้าต่างนี้ก็จะเป็นการแสดงในโทรศัพท์มือถือครับ หัวเว็บของเราก็จะหายไปบางส่วนครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ก็รบกวนท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ